เบิ่งเห็ดกำลังออก <coughs> มื้อเช้ายังน้อยๆ เด้นี่ ค่ำมา บ่ายมาเริ่มมีดอก
ออกไม่ได้ เป็นอย่างนี้ มันออกมาออกอย่างนี้
เสียงไผล่ะ
ลุงตุ้ยขัดใจดิ ลุงตุ้ยขัดใจ ทำไมให้เขาในบ้านในบ้าน
จักว่าแอบไปกัดกับลูก กัดกับกูสิวะ เห็ดเฟือง เห็ดฟาง เสื้อผสมจั่งซี้แล้วมันจั่ง กำลังสวย พี่แม่ดอกหนึ่งไหม ใหญ่ๆ มันนี่ มันเกิดไผ โอ้ ของให้หัดไม้ไผ่ ปะนาก็เอาเสื้อสวมกันคือเก่า มันจั่งออกคนละเทื่อดี ใส่เสื้อยี่ห้อเดียวกัน ออกพร้อมกันโพดนะครับ มันหลายแฮง มันน้อยๆ นี่มันก็สิใหญ่นำก้น มันฮ้อนนะนี่ มันมาออกทางข้างก่อนนี่
บ่แล้วนี่ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน แดดส่องมาทางหลังมึง
แจ้ง
กูถามพ่อมึงว่ามัน
แสง แสงมันเข้าเด้
แสงออกนี่ก่อน
แต่ว่าก็พอดีละ มันบ่ขาวแฮง โอ้ ข้างเทิงดกแฮง
ดกมาก เก็บไปก่อน
ตัวนี้หนาตึบเลย
สวยไหมครับ สวยไหม พรุ่งนี้ค่อยดูว่ามันจะเป็นยังไง
ขนาดถ้าใส่เสื้อหน่อยกว่าเก่าเนาะ
มันจะเป็นอย่างเปลืองเลยนะ เคยเห็นอยู่ตัว น้ำมันไหลไปมันก็เป็นแบบ
แห้งแล้วนี่
ที่ติด
จักหน่อยค่ำๆ ก็เอาน้ำมาโซย ฟีดละอองพ่น
โอ๊ย เฮ็ดตามนี้เป็นนั่น
เปลือกดินล้วนมัน
โอ้ นี่มองบ่เบิ่งผู้เนี่ย
อันแรกก็ข่อยว่า
แตกแล้วนะ แล้วก็อีกแล้ว
เปลือกดินล้วนมันอยากแห้งเร็วแน่นะ ฝนตกสองมื้อ ว่าแต่สิออกช้านี่ออกเร็วคือเก่า
นี่เสื้อเห็ดเหี่ยแล้วบางทีล่ะ
ฮะ
เกิดในที่ดิน
คือเหี่ย
บ่เป็น บ่มีอาหาร เสื้อเห็ดบานที่ละบานตก เก็บเสื้อคนในบ้านคนตก
เก็บเอาดอกใหญ่มัน จงไว้มันใหญ่นะ หลายอยู่ดอกมื้ออื่น
หลายมื้ออื่นนะ สิได้เก็บไปเด้อเด้อ
30 โลอยู่บ่จัก
ให้มันอัน ใช้มือทุกคน